อภิธรรม อภิหมายถึง ใหญ่ มาก อภิหมายถึงใหญ่หมายถึงมาก ธรรม หมายถึงเครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียด ของแต่ละนิพพาน อภิธรรมหมายถึง ธรรมที่ ใหญ่ๆธรรมที่มากๆมีสามธรรม ที่เป็น ธรรมที่ใหญ่ธรรมที่มาก อภิธรรม เป็นธรรมที่ใหญ่เป็นธรรมที่มาก มีสามธรรม ทุกธรรมเป็นเครื่องจักรละเอียดเป็นพลังงานละเอียด ละเอียดกว่าธาตุ ละเอียดกว่าธาตุดินน้ำลมไฟอากาศธาตุวิญญาณธาตุ อภิธรรม ที่เป็นธรรมใหญ่ธรรมที่มาก มีสามธรรม คือหนึ่ง ธรรมที่เป็น ธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สอง ธรรมที่เป็นกิเลส ที่เป็นโลภโกรธหลง ธรรมที่สามเป็นธรรมอัพยากตาธรรมา ทั้งสามธรรม เป็นธรรมที่ใหญ่เป็นธรรมที่มาก ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ด้วย BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รู้เห็น ธรรมทั้งหมด ทั้งสามธรรม อยู่เป็นปกติ รู้เห็นแผนผังสำเร็จ เวลาของ ธรรมทั้งหมด ทั้งสามธรรม ที่สุดในอดีตที่สุดในปัจจุบันที่สุดในอนาคต ของแผนผังสำเร็จ เวลาของ ธรรม ทั้งหมด ที่เป็นอภิธรรม ที่เป็นธรรมที่ใหญ่ เป็นธรรมที่มาก มีสามธรรม ธรรมที่เป็นกิเลสโลภโกรธหลง ธรรมที่เป็นอัพยากตาธรรมา สร้าง นิพพาน ธรรมกิเลส สร้างนิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา ธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคองตรวจตาดูแล นิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้สร้างนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ของธรรมแต่ละธรรม เป็นตำแหน่ง ศูนย์กลาง หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ของธรรมแต่ละธรรม เป็นศูนย์กลาง ของนิพพานธรรมแต่ละธรรม เป็นศูนย์กลางอู่มหาสมุทร ของธรรมแต่ละธรรม ของแต่ละนิพพาน ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ของธรรมแต่ละธรรม ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ของธรรมแต่ละธรรม เพื่อดึงดูดบอกเกิด ให้ธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรมแต่ละธรรม เกิดการ ดึงดูดบ่อเกิด ของศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของธรรมแต่ละธรรม ดึงดูดบ่อเกิดศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทั้งหมด ให้เกิด เป็นธรรมแต่ละธรรม ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมแต่ละธรรมดึงดูดบ่อเกิดศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ทุกธาตุ ของ ทุกนิพพาน ที่เป็นของธรรมแต่ละธรรม เพื่อให้เกิดเป็นธาตุ ที่เป็นไปตาม เครื่องจักรละเอียดพลังงานละเอียด ของธรรมแต่ละธรรม ทำให้เกิด การสร้าง นิพพาน ของธรรมแต่ละธรรม อภิธรรม ที่เป็นธรรมที่ใหญ่เป็นธรรมที่มาก สามธรรม ธรรมแต่ละธรรมทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ของธรรมแต่ละธรรม เพื่อดำรง ตัวตน เที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย ทำให้เกิด การรวบรวมรักษา ธรรมแต่ละธรรม ให้ดำรงอยู่อย่างมั่นคงยั่งยืน ทำให้ธรรมแต่ละธรรม ดึงดูดบ่อเกิดซึ่งกันและกัน เพื่อดำรง ธรรมของตนเอง ให้ดำรงอยู่อย่างมั่นคงยั่งยืน ได้ตลอดเวลา ทำให้เกิดการเบียดเบียน เปลี่ยนไปมาระหว่างธรรมทั้งหมด เกิดขึ้นอยู่ตลอด นิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีองค์ประกอบของจักรวาล ที่เป็นจักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรม ที่ศูนย์กลาง จักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรม เป็นศูนย์กลางอู่มหาสมุทร BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นศูนย์กลาง ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ของธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ณ ตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรมหรือจักรวาลพระบรมพุทธเจ้า มีลักษณะมหาบุรุษ มีที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ที่เป็น จักรวาล ของพระต้นธาตุต้นธรรม ที่ประกอบด้วยพระต้นธาตุต้นธรรม ที่อยู่ ของพระต้นธาตุต้นธรรม ที่พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานสถานที่เป็นพื้นที่ ให้บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีจักรวาลต่างๆ เป็นองค์ประกอบของ นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีจักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรม จักรวาลพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จักรวาล อรูปพรหมจักรวาล พรหมจักรวาลเทวดา จักรวาล มนุษย์ จักรวาลมนุษย์ อยู่ใกล้ นิพพาน ธรรมกิเลส นิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตัวตาดูแล ให้ทุกจักรวาล มีลักษณะมหาบุรุษมีที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานสถานที่ เป็นพื้นที่ให้บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นจักรวาล แต่ละจักรวาล ของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แต่ละจักรวาล ประกอบขึ้นด้วยธาตุทั้งละเอียด ทั้งหยาบ จักรวาลมนุษย์ ประกอบขึ้นด้วยธาตุละเอียด ธาตุหยาบ ที่มี ความหยาบ มากกว่าทุกจักรวาล ธรรมกิเลสซึ่งเป็นความหมาย รวม ของธรรมที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อใช้ในการลงรายละเอียด การทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริงของธรรมทั้งหมด ธรรมกิเลส ซึ่งเป็นธรรมไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทร ไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ไม่เป็นความรักบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่เป็นเมตตาไม่เป็นกรุณาไม่เป็นมุทิตาไม่เป็นอุเบกขา ธรรมกิเลส รุกเข้ามาในนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เข้าสู่นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เข้าสู่จักรวาลมนุษย์ จักรวาลมนุษย์อยู่ใกล้ นิพพานธรรมกิเลส นิพพานธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรมากกว่าทุกจักรวาล ธรรมกิเลสรุกเข้าหาธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในร่างกายของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดให้ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเกิดเป็นธรรมกิเลส ดึงดูดบอกเกิดให้ธาตุ อยู่ในบังคับควบคุมของธรรมกิเลส ทำให้ลักษณะมหาบุรุษ ที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ที่อยู่ในจักรวาลมนุษย์ เกิดเป็น คนสัตว์สิ่งของ ทำให้ ลักษณะมหาบุรุษ เกิดเป็นคน ทำให้คน เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ทำให้คนเกิดเป็นเปรตทำให้คนเกิดเป็นอสุรกาย ทำให้คนเกิดเป็นสัตว์นรกทำให้คน เกิดเป็น สัตว์โลกัน ทำให้ที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เกิดเป็นที่อยู่ของคนของสัตว์เดรัจฉาน ของเปรตของอสุรกายของสัตว์นรกของสัตว์โลกัน ทำให้เกิดเป็นอบายภูมิ ที่เป็นภพ ภูมิ ที่กิเลสเข้ายึดพื้นที่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เข้าแทนพื้นที่ของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นอบายภูมิ ทำให้จักรวาลมนุษย์ ประกอบด้วยคน สัตว์สิ่งของ ที่ร่างกาย มีธรรม ทั้งหมด อยู่ในร่างกาย ทำให้คนสัตว์สิ่งของ ดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ เป็นไปตาม ธรรมทั้งหมด ที่บังคับควบคุม อยู่ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เป็นชีวิตทางโลก ชีวิตทางโลกหมายถึง ชีวิตของคนสัตว์สิ่งของ ที่อยู่ในจักรวาลมนุษย์ จักรวาลมนุษย์ ที่หมายถึงโลก ธรรมทั้งหมด ทำให้คนสัตว์สิ่งของ ดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ ไปตาม ทางโลก ที่เกิดจาก ธรรมทั้งหมดที่อยู่ในร่างกาย คน สัตว์สิ่งของ กำกับบังคับควบคุม ให้คนสัตว์สิ่งของ ดำเนินชีวิต อยู่ในจักรวาลมนุษย์ หรือ อยู่ในโลก ให้ชีวิตเป็นอย่างอยู่ ดำเนินไปตาม ทางโลก เป็นโอกาสให้บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กำกับบังคับควบคุม ให้คนสัตว์สิ่งของ ดำเนินชีวิต เป็นอย่างอยู่ เป็นไปตาม ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็น ชีวิต ที่เป็นไปตาม ทางธรรม ของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ชีวิตเป็นยังอยู่ ที่เป็นทางธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นชีวิต ที่รวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากวัตถุดิบเริ่มต้นที่เป็นธรรมทุกธรรมที่มาจากทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ชีวิตทางธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่ง เป็นการเดินทางไหลเวียนของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปตามร่างกายของทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นชีวิตทางธรรม ของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ชีวิตของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานสถานที่ เป็นพื้นที่ให้บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ นี้ ดำเนินไปตาม ทางธรรม ของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้เป็นเส้นทาง เป็นทาง ของ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมธาตุทุกธาตุจากทุกนิพพาน ธรรมทุกธรรม จากทุกนิพพาน ให้ธรรมทั้งหมดเกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุทั้งหมด เกิดเป็นธาตุ ตามกำลังอำนาจของเครื่องจักรละเอียดพลังงานละเอียด บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ชีวิต ที่อยู่ในจักรวาลมนุษย์หรือชีวิตที่อยู่ บนโลกที่เป็นคนสัตว์สิ่งของ ที่ดำเนินไปตาม ทางโลก เป็นโอกาส ให้บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กำกับบังคับควบคุมสร้างเลี้ยงรักษา ให้เป็น ชีวิตทางธรรม ของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดจากการทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริงของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนบาสิกาจารย์ขนนกยูง นำให้พวกเรา อดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พวกเรา ได้ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริงอยู่ณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรไปพร้อมๆครูบาอาจารย์ของเราสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตลอดเวลา